สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอหัวโตวันนี้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนชาวพุทธชาวไทยใช่ไหมคะ วันที่นะคะอ่าเป็นวันสำคัญของโลกด้วยนะคะ ก็คืออ่าพระพุทธเจ้าของเรานะคะ ก็คือตรัส อ่าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันเพ็ญเพ็ญบุญนะคะ ก็คือ สิบห้า ค่ำแล้วเป็นวันพุธด้วยพระอุปคุตนะคะ ท่านที่อยู่ใต้สะดือ มหาสมุทรท่านยังมีลมหายใจนะคะ ท่านก็ขึ้นมาเสวยสมบัติในโลกมนุษย์คืนนี้เท่านั้นนะคะ ท่านมาปลดปล่อย เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่พญายมนะคะ ไม่ทำงานนะคะ ทุกคนเป็นวันที่พญายมหยุดนะคะ ท่านก็มาแผ่เมตตาให้กับนะคะ มนุษย์ที่เวียนว่ายตายเกิดที่มีกิเลสอยู่ เราก็เลยตั้งแรนดอม เมื่อทุกคนไปทำบุญมาผลบุญกุศลนะคะ จะส่งถึงท่านไหม ท่านอยากจะอวยพรอะไรต่อกับพวกเรานะคะ แม่หมอก็เลยตั้งแรนดอมว่าผลบุญและพรที่นะคะ คุณจะได้รับจากองค์พระอุปคุตในครั้งนี้นะคะ ผลบุญที่คุณจะได้รับนะคะ ให้ทุกคนเพ่งมาที่ไพ่กองนี้นะคะ ทุกคนคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภพภูมินะคะ เจ้าที่ของทุกคนที่มาดูแรนดอมนี้ช่วยเปิดทางให้ไพ่ด้วย โอเคค่ะ มาดูตัวตนนะคะ ให้ไพ่อ่านราบรื่นหน่อยเถอะค่ะนะคะ เอาละค่ะนะคะ ทุกคนวันนี้แบบมีความสุขกันนะคะ แม่หมออ่านเม้นอยู่นะคะนะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน บางคนศีลไม่เสมอก็มาเจอกันได้ เพราะว่าบางคนอยากจะแบบไม่มีใครเป็นไกด์ไลน์นำทางให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นสื่อกำทางเราก็ตั้งปณิธานว่าเราอยากเป็นคนที่ปลดล็อกให้ทุกทุกคนที่มีทุกข์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ มาดูตัวตนของทุกคนที่เข้ามานะคะ นี่คือพลังแรนดอมค่ะ ทุกคนนะคะ ทุกคนดูนี่ The Lover นะคะ พรที่คุณไปขอคุณอยากมีความรักดีๆ คุณอยากมีชีวิตที่นะคะ เผื่อแผ่ให้กับคนอื่นนะคะ คุณมีอยากมีความรักดีๆ ชีวิตผลบุญที่คุณไปขอท่านนะคะ อยากมีชีวิต มีความรักดีๆ มีชีวิตดีๆ ไม่เศร้าหมองอีกต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณไปขอท่านนะคะ ตัวตนของคุณก็คือคุณนะคะ อยากมีชีวิตดีๆนะคะ คุณจะได้อะไรตอบนะคะ อ่า The High Priestess นะคะ สิ่งที่คุณไปร้องขอนะคะ บางคนนะคะ นะคะ ไปมูเตลูมากเลย The High Priestess ก็คือให้อยู่กับตัวเองนะคะ ท่านบอกว่าให้อยู่กับตัวเองนิ่งสงบนะ วันนี้บางคนไปสายมูเตลูมานะคะ เป็นบางคนนะคะ ไปเป็นพ่อหมอแม่หมอเหมือนเหมือนแม่หมอก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ บอกว่าถ้าหนูจะมาทางนี้ ถ้าผมจะมาทางนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ บางท่านนะคะหนึ่ง หนึ่งถ้วยทุกคน นี่สิ่งที่คุณไปร้องขอท่านมา บางคนไปขอความรัก บางคนไปขอเงิน บางคนไปขอเอ่อวาสวาสนาบารมีไปของานนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งที่คุณไปขอท่านใช่ไหมคะ นี่คือพรผลบุญของคุณที่คุณไปขอ คุณนำผลบุญของคุณในอดีตชาติไปขอนะคะ ถวายพรท่านคืนนี้นะคะ สวดมนต์ก็ได้ ถ้าใครไม่ใช่ศาสนานี้นะคะ ก็ทำได้เช่นกันนะคะ ทุกคนทำได้เช่นกันเนาะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ The Lover ขึ้นมาอีกแล้วอะนะคะ ชีวิตนี้นะคะ The ชีวิตนี้นะคะ The ชีวิตนี้เฉยเลย The Lover คุณจะใครที่ยังไม่มีคนรัก คุณจะเจอรักแท้นะคะ ท่านมอบความรักให้กับคุณนะคะ ท่านแบบว่าเห็นคุณแบบว่าบางคนแบบครอบครัวยังไม่มีความสุข เพราะว่าบางคนก็ตั้งหน้าตั้งตา เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ มันแบบอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะอ้างเศรษฐกิจนะคะ ท่านมาปลดปล่อยอุปสรรคและปัญหา คุณอยากมีลาภ มียศ มีตำแหน่ง ก้าวข้ามความลำบากขัดสนของคุณณช่วงเวลานี้นะคะ ณช่วงเวลานี้คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณไปขอพรจากท่าน รางวัลคุณอยากได้นะคะ คุณอยากได้รางวัล สิ่งที่คุณโหยหาคือรางวัลนะคะ อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเงินทองอยู่กินอาศัยดีอะไรเงี้ยค่ะ บางคนนะคะ คุณจะได้รับมาแน่นอน ซึ่งการได้รับครั้งนี้นะคะ จะได้รับราวปาฏิหาริย์ก็คือเด็กนะคะ ถือถ้วยนะคะ <coughs> ขออนุญาตค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ ก็คือการได้รับอะไรมาแบบไม่คาดฝัน แต่ช่วงเวลา timing คนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะดวงกำลังเปลี่ยน วันนี้มีดาวห้าดวงนะคะ มารวมตัวกันในวันนี้ เป็นวันที่ดี แต่หลังจากนี้วันที่ ยี่สิบห้า ไป ดวงทุกคนก็ยิ่งจะดีขึ้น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  ช่วงนี้คือการผลัดเปลี่ยน บางคนบอกว่าแม่หมอแม่หมอบอกว่าจะดีขึ้น มันจะทยอยดีขึ้นค่ะทุกคน เพราะอะไรคะ เพราะนะคะ ดาวพฤหัสเพิ่งย้าย เหมือนเรากำลังแบบไปทำงานใหม่ เราจะปุ๊บปั๊บ เราจะเก่งเลยก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะทุกคน ทุกคนต้องตระหนักถึงข้อนี้ด้วยนะคะ ไปขอวันนี้พรุ่งนี้อะไร ได้เลย มันไม่ใช่นะคะ บางท่านนะคะ มีความคิดมาก คิดเยอะ คิดไปก่อน คิดไปนู่น คิดไปนี่นะคะ กังวลไปก่อน บางคนแบบว่าวันนี้นะคะ วันนี้บางคนโดนมิจฉาชีพหลอกด้วยใช่ไหมคะ นะคะ ลูกดวงของแม่หมอ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะ ดีกว่าเราเป็นอะไรมากกว่านี้นะคะ นั่นคือนะคะ ท่านปลดปล่อยคุณแล้ว ความขาดแคลน ปัญหาและอุปสรรคของคุณเจออยู่ขณะนี้ คุณคิดมากคิดเยอะและคุณก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ ความขาดแคลนนะคะ นี่คือปัญหาอันใหญ่หลวง ไม่ว่าจะใครทั้งนั้นนะคะ ที่เข้ามาดูแม่หมอเชื่อว่าคุณมีความขาดแคลน บางท่านไม่ได้ขาดแคลนนะคะ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำให้คุณไม่สบายใจอยู่นะคะ ดูไหมล่ะ คุณอยากมีชีวิตดั่งเช่นราชานะคะ คุณไม่ต้องกลัวชีวิตคุณ คุณไปร้องขอจากท่าน ไปร้องขอจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ก็คือองค์พระอุปคุตนั่นแหละค่ะนะคะ ท่านคุณก็ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าให้ถวายพรกับ เอ่อ ถวายพรให้กับท่านอุปคุต คุณต้องถวายพรให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แบบนี้นะคะ ศาสดาของใครของมันนะนะคะ แล้วก็ถวายพรให้กับเทวดาประจำตัวคุณด้วย ทุกครั้งที่สวดมนต์ คนที่จะได้บุญเยอะและให้บุญคุณเร็วที่สุดก็คือเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหมนะคะ สิบเหรียญ ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ มันจะเริ่มทยอยเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้น แต่คนที่จะได้รับเร็วที่สุดเราบอกเลยนะ ลัคนาราศีพฤษภและลัคนาราศีพิจิก ผลจะเร็วกว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่าเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาดาวพฤหัสเขามาประจำอยู่ที่ราศี เอ่อ ลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภหนึ่งปีเต็มนะคะ หนึ่งปีเต็มนะคะ เพราะคุณคือตัวตนของคุณคือราชาถือไม้เท้า คุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ เราเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่านะคะ นับตั้งแต่คุณมาดูจิตใจคุณก็เริ่มดีขึ้น บุญสะสมผลบุญของคุณตั้งแต่คุณสะสมมานะคะ ตั้งแต่อดีตชาติ หรือว่าจนถึงชาติปัจจุบันนี้ บางทีคุณยังไม่รู้วิธีการนำออกมาใช้ พอมาเจอไกด์ไลน์คนสื่อสารที่มาบอกคุณแบบนี้ คุณก็เลยได้ไกด์ไลน์ชีวิตคุณเห็นไหมคะ อะไรดีๆขึ้น คนดีๆจะเข้ามาหาคุณ ใบหน้าคุณจะผ่องขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้นจริงไหมคะ อันนี้แม่หมอยืนยันเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะว่าแม่หมอเนี่ย ด้วยความที่เราเป็นคนที่สอนคนเราจะชอบมองหน้าจ้องตาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่าดูพฤติกรรมคนอื่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ ถึงเราไม่เห็นหน้าตากันก็ตามนะคะที่รัก คุณดูนี่นะคะ The อ นะคะ นี่คือพรของท่าน นี่คือพรที่ท่านให้คุณค่ะที่รักขา ที่รักขาจงปลดปล่อยตัวเอง ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนหล่อ ฉันคือ ซี อี โอ ระดับไหนวาดฝันไปเลย manifest ไปเลยนะคะ เออ ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณมีตังกี่บาทนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าคุณมีตังถ้าคุณไม่ไปบอกเขานะคะ โอ้ยโดบางคนนะคะ จะมีโอกาสได้เดินทางไปในต่างประเทศนะคะ หรือว่าได้เจอคนต่างชาติ อย่างเช่นไปภูเก็ตคุณก็เจอคนต่างชาติได้จริงไหมคะนะคะ เพราะมันขึ้น The Lover บางคนจะเจอคู่รักนะจ๊ะ เป็นหนุ่มนะคะ เป็นหนุ่ม เป็นสาวที่สวย เป็นหนุ่มที่อายุมากแล้วแต่ร่ำรวย The Star มันจะอะไรขนาดนี้ทุกคน The World แล้วก็ The Star ทุกคนจ๋า มันคือนะคะ ท่านมาไออวยพรให้คุณ ท่านมอบให้คุณเลย จงเอาไปนะคะ ท่านพูดอย่างนี้เลยนะ ดีพวกคุณไม่ได้ว่าตัวเอง ไม่ได้ยกตัวเองนะคะทุกคน คุณโชคดีแค่ไหนที่อีกหลายๆคนที่เขาไม่ได้มาเจอแม่หมอ แล้วทีนี้เขาไม่มีไกด์ไลน์นำทาง เขาก็ยังทนทุกข์ทรมาน อยู่กับความคิดที่แบบลบๆ อยู่กับความคิดคนเดียวแบบว่าไม่เหลืออะไรเลยนะคะ อันนี้แม่หมอเคยเจอแล้ว แล้วแม่หมอก็ต้องหาทางออกด้วยตัวเองนะคะ จนมาเจอทางออกที่ดีที่สุด และช่วงเวลานี้ยิ่งเราทำบุญนะคะ ยิ่งไม่ใช่ทำบุญแบบนั่นนะคะ หมายถึงว่าเราส่งต่อให้ใครแบบว่าแม่หมอมาเป็นไกด์ไลน์ให้ทุกคนแบบเนี้ย มาเป็นคนสื่อกลางอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าแม่หมอได้อะไรไหม แม่หมอได้ความสุข ความสุขออกจากหน้าตา ความสุขออกจากผิวพรรณร่างกาย ออกจากอะไรแบบเนี้ยค่ะ ได้ความอิ่มเอม เรามีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่ไพ่เปิดออกมาแล้วไพ่ดี แล้วก็แบบว่าให้ปลดล็อกทุกคน แล้วก็บอกคอยบอกคอยสอนทุกคนด้วยอาชีพของเราด้วยมั้ง <laughs> มันก็เลยนะคะ มันจบลงแล้วจ้า สิบดาบออกมาย้ำเตือนว่าไม่ต้องกลัวแล้วนะ สิ่งต่างๆ ท่านได้ปลดปล่อยแล้วนะคะ คุณขอได้เลยคืนนี้พญายมไม่อยู่ พญายมหยุดพักนะคะ ทุกคน เจ้ากรรมนายเวรท่านก็หยุดพักนะคะ คุณจ๋าคุณขอได้เลยนะคะ วันนี้คุณอยากขออะไร คุณขอได้เลย นั่งสมาธิสักห้าสิบห้านาที สิบนาที ไม่ใช่ห้าสิบนาทีนะคะ ถ้าใครนั่งได้ขนาดนั้น เห็นไหมคะว่าเจ้าสัวบางคนเขานั่งสมาธินานมากเลยนะคะ นะคะ โอเคค่ะ มาต่อนะคะ ทุกเห็นไหม เราบอกแล้วว่าสิ่งต่างๆ มันจะตั้งตัวได้โดยปาฏิหาริย์ มันจะตั้งตัวได้ การงานของคุณจะมั่นคงขึ้น ใครเป็นเจ้าของกิจการคะ นะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณคิดอยู่คนเดียว พอคุณมาเจอคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าศีลเสมอกัน บางคนศีลยังไม่เสมอกัน แต่มาเจอคนที่นำทางให้คุณว่าต้องทำยังไงอะไรยังไง ไม่ต้องคิดลบให้คิดบวกตลอดเวลา ทุกปัญหาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ฝนตกมันก็ต้องมีการหยุดตกใช่ไหมคะ เมื่อคุณเดินผ่าสายฝนฝ่าฟ้าร้อง สักพักคุณไปอยู่ใต้ต้นไม้หรืออะไรก็ตาม สักพักไม่เกินหนึ่งชั่วโมงฝนก็หยุดไปแล้ว ชีวิตคนเราก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ไม่เจอวันนี้คุณก็อาจจะเจอพรุ่งนี้คุณจะเจอหนักกว่านี้ก็ได้ แต่ชีวิตตอนนี้คุณได้เปลี่ยนไปแล้วเมื่อคุณได้มาเจอแรนดอมนี้ The Hierophant นี่ท่านออกมาย้ำเตือนเลยนะว่า คือศาสดาของคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระอุปคุตนะคะ แต่วันนี้คุณขอใครก็ได้ขอเทวดาประจำตัวคุณเลย คุณจะขอกี่ล้าน กี่แสน กี่หมื่น กี่พัน ขอเทวดาคุณเลยนะคะ สิ่งแรกคุณถวายนะคะ ถวายพรให้ท่าน ข้าพเจ้านางสาวนายเดอขอถวายคาถา คาถานะคะ ตั้งนะโมสามจบนะคะ ขอ ขอเทวดานะ เทวดาประจำตัวคุณตั้งนะโมสามจบ แล้วก็อิติสุกโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระพรหม ถ้าถวายพระพรหมก็คือพระภูมิเทวา อันนี้พระภูมิเทวา แล้วก็พูดไปต่อเลยค่ะ สุกิตาโหตุ แค่นี้เอง พูดสามจบนะคะ อิติสุกโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา คามามิหัง จบ แล้วก็สามครั้ง แล้วก็ข้าพเจ้าขอถวาย พรให้เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าขอให้มีบารมีสูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป มีพาหนะทิพย์ มีทรัพย์สมบัติมนุษย์สมบัติฐานะสมบัติอะไรก็ว่าไปถวายให้ท่าน แล้วโปรดให้ท่านได้ประทานพร ประทานพรนะคะ แล้วโปรดให้ท่านได้ประทานพรไม่ขอนะคะ ประทานพรให้ข้าพเจ้าได้รับเงินจำนวนสิบหกล้าน ยี่สิบล้าน สามสิบล้าน ให้ข้าพเจ้าได้รับเงิน สิบสองล้านนี้จากการขายที่ดินแปลงนี้แปลงที่สิบห้าจำนวน ยี่สิบห้า ไร่คุณก็ว่าไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขอเลยวันนี้ วันนี้เลยนะคะ ดวงเปิดแล้ว แล้ววันที่ ยี่สิบห้า มันจะเป็นสเต็ปของมันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันขุ่นมัวทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนระดับสูงขนาดไหน เขารอแค่วันที่ ยี่สิบห้า ดวงดาวจะฟื้นขึ้นมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาเปลี่ยนผ่านอยู่ไง เหมือนคนอาบน้ำแต่งตัวค่ะ ทุกคน เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเงี้ยนะคะ ก็ต้องเข้าคอร์สใช่ไหมคะ คิดแบบนี้นะคะ แล้วไงต่อคะ นี่ท่านมาอวยพรเลยนะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะทุกคนนะคะ นี่คือผลบุญที่คุณได้ทำไว้ แล้วคุณก็มาเจอนะคะ คนที่นำทางให้คุณมาบอกบุญคุณเป็นสื่อกลางให้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับคุณอธิษฐานเอาเลยค่ะนะคะ คุณจะได้หลุดพ้น บอกว่าให้คุณหลุดพ้นจาก หลุดพ้นนะ หลุดพ้นจากวิบากกรรม หลุดพ้นจากความขาดแคลน ให้ข้าพเจ้าตืดๆได้หลุดพ้นจากสิ่งนี้ ณ วันนี้ ตอนนี้ วินาทีนี้เท่านั้น อืม แบบนี้นะคะ นะคะ งานหนักๆ อุปสรรคปัญหาในเรื่องงานนะคะ อุปสรรคปัญหาในเรื่องงานก็ยังมีอยู่ ถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหาคุณสามารถแก้ได้นะคะ นี่คือบางอย่างนะคะ ทุกอย่างเคลียร์หมดนะคะ นะคะ บางท่านจะมีงานหนักๆเข้ามา ก็ต้อง ต้องทำใจนะคะ แต่ว่างานหนักทำให้ได้เงินไหมคะ นะคะ ได้เงิน ทุกคน เดี๋ยวทุกคนหา เดี๋ยวบางคนหาว่าเราจับ อ่ะ สื่อสารไปแล้ว The Hermit ได้สิจ๊ะ ได้สิจ๊ะ งานหนักแต่ได้เงินนะคะ King of Pentacles นะคะ King of Pentacles นะคะ The Hermit นะคะ คุณเย็นให้พอรอให้เป็นนะ The Hermit บอกว่านิ่งๆ อยู่ให้เป็น อย่าโวยวาย อย่าวู่วาม การที่เราร้องขอเราจะไม่ได้นะคะ การที่แบบว่าเรารอนั่งรอนั่งรอ ฉันจะถูกหวย ฉันจะถูกลอตเตอรี่ สิบสองล้าน ยี่สิบ คุณนั่งรอแต่วันที่ สิบหก กับวันที่หนึ่งอะนะคะ โดยไม่ทำงานมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะนะคะ นะคะ รา ราชินีถือนะคะ คุณไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว เพราะชีวิตคุณนะคะ คือราชินีถือดาบนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถนะคะ เตรียมตัวรับทรัพย์ รับทรัพย์ก้อนโตวันนี้นะคะ นะคะ หนึ่ง เอ่อ แล้วคุณจะมีความสุขดี ดีไม่ดีนะคะ การเงินของคุณจะ จะเฟื่องฟูแบบ จนมีการขยายสาขานี่คือนะคะ Knight of Pentacles Knight of Pentacles ก็คือนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ จะมีคนมามอบสิ่งดีๆทางด้านกิจการการเงิน บางทีคุณลงทุนไปอย่างเงี้ย คุณลงทุนไปมีคนมาขอลงทุนกับคุณ ซึ่งคนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคู่ เขาเรียกว่าหุ้นส่วนที่ดีในอนาคตของคุณก็ได้แบบนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย เทวดาประจำตัวคุณไม่ว่าวันนี้คุณจะขอกับ พระอุปคุตนะคะ ขอท่านเป็นคนปราบมารทุกอย่าง ท่านมีลมหายใจ แล้วก็ขอกับเทวดาของคุณด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แผ่เมตตาให้ตัวเองนะ อหังสุขิโตโหมิ อหังนิทุโคโหมิ อหังอเวโรโหมิ แล้วก็สัพเพสัตตานะคะ สัพเพสัตตาน่าจะรู้เนาะนะคะ คนที่ทำละหมาดหรือก็เข้าโบสถ์ก็แผ่ตามศาสดาของตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนนะคะ คุณจะต้องมีเทวดาประจำตัวของคุณเสมอนะคะ อ่ะมาดูไพ่ร้ายก่อนค่ะ ไพ่ร้ายคือไพ่จบค่ะ จบแบบสวยๆ จบแบบสิบดาบจ้ะ ฉันไม่กลัวจ้า เพราะอะไร ฉันไม่กลัว นี่คือไพ่ร้ายแค่นั้นเอง กับการทำงานหนักแค่นั้นเองนะคะ งานการงานคุณไม่กลัวอยู่แล้ว คุณ คุณจัดระเบียบการงานของคุณได้อยู่แล้วนะคะ แล้วว่าความขาดแคลนนี่สิ มันหายไปแล้วจ้า ยิ่งวันที่ ยี่สิบห้า เลยวันที่ ยี่สิบห้า ไปนะ ดวงใครนะพุ่งกระฉูดก็ขอให้มาบอกด้วยนะคะ เพราะมันพุ่งกระฉูดทุกคนแหละ แต่ว่ามันจะมีสองราศีที่พุ่งกระฉูดกว่าคนอื่น แค่นั้นเองนะคะ นี่ค่ะ นี่คือนะคะ สิบดาบคือการจบ จากความทุกข์ทรมานของคุณแล้ว ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยคุณขา นี่ค่ะ ความรักก็มานะจ๊ะ นะคะ The World สิ่งที่คุณไปร้องขอนะคะ บางคนไปร้องขอความรัก บางคนไปร้องขอความรัก ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะได้แฟนสวย เซ็กซี่ เซ็กเอฟเพียว รวยเสน่ห์เวอร์นะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย เอ้ย ผู้หญิงไปขอ คุณจะได้ผู้ชายที่มีอายุมากแล้วแต่หล่อรวย นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณอยู่ให้เป็น คุณนิ่งพอแล้วนะคะ คุณอยู่กับตัวเอง คิดพิจารณา สำนึกไตร่ตรองในบุญคุณ พ่อแม่ด้วยนะ เราลืมบอกไปนะคะ พ่อแม่ด้วยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณเป็นมีทั้งบูมีทั้งบุญ นี่คือราชาถือไม้เท้านะคะ ราชาผู้เก่งด้านการงาน เราถึงบอกว่าแค่สิบดาบจิบจิบ เพราะคุณตัวคุณคือนะคะ เอ้ย แค่สิบไม้เท้าจิบจิบ เพราะคุณคือตัวตนของคุณคือคนที่สู้งานอยู่แล้ว คุณเก่งอยู่แล้ว มีการขยายสาขาการงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็คือราชินีถือดาบ ผู้ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดนะคะ ใครขอความรักคุณจะได้รัก เจอ ถ้าผู้หญิงจะเจอแบบนี้นะคะ ถ้าผู้ชายจะเจอผู้หญิงสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วนะคะ ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ ชีวิตใหม่นะคะ บริษัทกิจการเกิดขึ้นใหม่ๆ เพราะที่ผ่านมาคุณสู้หนักหน่วงมากนะคะ คุณสู้หนักหน่วงมากนะคะ สู้แล้วชนะด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่ชนะนะคะ แล้วคุณก็คือเศรษฐีจ้า <coughs> คุณจะได้เป็นเศรษฐีนะคะ นะคะ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี้แล้วจ้า มันจะเกิดขึ้นรางวัลที่คุณได้รับนะคะ โอ๊ย เราจะเอายังไงให้หมดเนี่ยทุกคนนะคะ อันนี้คือรางวัลนะคะ อันนี้คือปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้รับแบบราวปาฏิหาริย์ นี่คือนะคะ ผลบุญที่คุณทำมานะคะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย อันนี้ดีนะคะ นี่คือปาฏิหาริย์กับรางวัลนะคะ อันนี้ปาฏิหาริย์นะ อันนี้คือรางวัลนะคะ ส่วนไพ่ร้ายเราให้ดูแล้วเนาะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์พระอุปคุตนะคะ ให้พรคุณได้รับความรักความเมตตา ใครอยากขอพรได้มีคู่รักคุณจะได้เจอแน่นอนนะคะ ใครขอความเป็นเศรษฐีนะคะ ความมั่งมีสีสุขเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ นี่คือถ้วยที่คุณไปขอท่านประทานให้นะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณนิ่งให้เป็นนะ นิ่งให้เป็นสงบอย่าโวยวายนะคะ อย่าพูดคำหยาบนะคะ คุณเห็นไหมคะ แม่หมอไม่เคยพูดคำหยาบเลยนะคะ นะคะ แต่มันเป็นบุคลิกของแม่หมอค่ะ นะคะ อันนี้คือเหรียญก็ดีนะคะนะคะ เนี่ยค่ะ เศรษฐีเลยจ้านะคะ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ นี่คือไพ่ดีที่สุดของที่สุดแล้วนะคะ ไพ่ดีที่สุดการงานรุ่งเรืองอู้ฟู่การเงินอู้ฟู่เลย นับจากนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ วันนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ใครไปดาวน์โหลดได้นะคะ คาถาขอลาภจากองค์พระอุปคุตที่ Google มีนะคะ พิมพ์คำว่า คาถาพระอุปคุตที่ขอโชคลาภเนี้ยค่ะ ไปขอได้นะคะ แผ่ให้ดูอีกก่อนค่ะ แผ่ให้ดูแค่สามใบนี้แหละ อันนี้ก็ดีอ่ะ ทุกคนไม่อยากลง ไม่อยากลง ลงนี่เลยอ่ะ <laughs> ไม่อยากปิดเลยอ่ะ ทุกคน มันดีเกิน มันดีเกินอ่ะทุกคนนะคะ ชีวิตใหม่น้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ มันได้ผ่านไปแล้ว สิ่งไม่ดีมัน มันได้ผ่านไปแล้วนะคะ ท่านมาให้พรคุณให้คุณได้รับ โปรดน้อมรับด้วยความเต็มใจน้อมรับโชคลาภอยากได้อะไร ขอ ขอเลย ขอไม่ใช่ขอนะ ไม่ใช่ขอเงินแบบนี้นะ อืม แบบว่า พูดที่เราพูดนะคะ เมื่อถวายท่านแล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าได้รับพร ได้รับพร ได้รับพรนะคะ เป็นเงินจำนวนตืดๆๆ ได้รับโชคลาภ เป็นเงินจำนวนตืดๆ แบบเนี้ยนะคะ วันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ นอนหลับฝันดีนะคะ See you ค่ะ